กลายเป็นประเด็นร้อนเช้าวันนี้ในวงการหมอลำ เมื่อเพจชื่อดังบนโซเชียลได้ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆ แต่สะเทือนทั้งวงการ ระบุว่า อนาถ วงในแฉ ทีมงานเวทีบางส่วนลาออกไปแล้ว เพราะงานน้อย ตอนวงออกงาน เวทีเลยติดตั้งได้ไม่ครบ วงไหนนะ เพียงประโยคเดียวเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นไฟลุกโชน เพราะชาวโซเชียลจำนวนมากพุ่งเข้ามาตีความ คาดเดาและโยงไปต่างๆ นานา จนสร้างกระแสถกเถียงไปทั่ว ทั้งโซเชียลและกลุ่มบันเทิงหมอลำ และนี่คือเหตุการณ์ที่กำลังสั่นสะเทือนทั้งวงการหมอลำในตอนนี้ หลังเพจดังลงโพสต์ได้ไม่นาน ความคิดเห็นก็ทะลักเข้ามารัวๆ หลายคนคอมเมนต์แบบไม่อ้อมค้อม สะท้อนความอัดอั้นที่ดูเหมือนจะสะสมมายาวนาน บางเสียงถึงขั้นตำหนิผู้นำวงแบบตรงๆ ราวกับรู้เรื่องลึกอยู่ก่อนแล้ว เสียงจากชาวเน็ตบางส่วนระบุว่า ออกไปหางานใหม่ หรือขายของดีกว่าได้เงินแน่ๆค่ะ อย่าฝากชีวิตไว้กับผู้นำบ้าผัวค่ะทุกๆคน หัวหน้าวงไม่พัฒนาค่ะ ไม่ฟังคอมเมนต์ ไม่ฟังคำติ มีแต่ฟังแฟนใหม่ ผู้นำฉลาดนะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลูกน้องก็ลาออกหมดเอง หัวหน้าเอาตัวรอดเก่งที่สุด ลูกน้องช่างมัน คอมเมนต์เหล่านี้สะท้อนภาพรวมว่า หลายคนมีมุมมองด้านลบต่อผู้นำวงรายหนึ่งมาตลอด และเมื่อมีข่าวทีมงานลาออก ดราม่าก็ปะทุหนักขึ้นทันที หนึ่งในประเด็นที่ทำให้หลายคนสงสัย คือคำพูดของชาวเน็ตรายหนึ่งที่กล่าวว่า อ้อ เวทีที่หนองบุญมากเลยมาครึ่งเดียว จอก็ไม่มี ประโยคนี้ทำเอาผู้ติดตามหลายรายสะดุดทันที เพราะการที่เวทีติดตั้งไม่ครบ ถือเป็นเรื่องใหญ่ในระบบงานหมอลำยุคปัจจุบัน ซึ่งต้องแข่งกันทั้งแสง สีเสียง ฉาก และโชว์มาตรฐานสูง เมื่อมีข้อมูลเสริมว่าทีมงานเวทีลาออกหลายคน คำอธิบายก็เหมือนจะเริ่มเข้าที่เข้าทางว่าทำไมเวทีจึงไม่ครบตามสเปคที่ตกลงไว้กับเจ้าภาพ ความคิดเห็นจากชาวเน็ตอีกหลายรายสะท้อนปัญหาเรื่องรายได้และความมั่นคงของลูกทีมเช่น สงสารทีมงาน ทุกคนมีรายจ่าย ถ้าไม่มีงานแล้วจะกินอะไร ผู้นำที่ดีควรฟังคอมเมนต์และปรับปรุง ไม่ใช่ปล่อยให้วงอยู่ในสภาพนี้ บางคนถูกสัญญามัด ทำงานไม่ได้แต่ไม่มีงานออก จะเอาเงินไหนใช้ ประเด็นนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญ เพราะคณะหมอลำคือธุรกิจที่มีทีมงานจำนวนมาก ตั้งแต่ช่างไฟ ช่างเวที คนขับรถ ไปจนถึงนักร้อง นักดนตรี พองานหายผลกระทบจึงเกิดขึ้นเป็นลูกโซ่ อีกคอมเมนต์ที่แรงไม่แพ้กันคือ มีงานก็ต้องหารกับครอบครัว ผัวทุกงานจะเอาอะไรมาพอ ทุกอย่างเกิดจากนางเอง ถ้าไม่เปิดช่องให้คนเหล่านั้นเข้ามา ก็ไม่เกิดแบบนี้ คอมเมนต์ลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่า ชาวเน็ตบางส่วนมองว่าปัญหาเกิดจากเรื่องส่วนตัวของผู้นำวง ที่อาจลามมาถึงการบริหารงาน แม้ยังไม่มีข้อพิสูจน์ชัดเจน แต่เมื่อเสียงวิจารณ์มากขึ้น ยิ่งทำให้ภาพรวมสถานการณ์ดูตึงเครียดขึ้นจากเดิมหลายเท่า มีคอมเมนต์หนึ่งที่ได้รับความสนใจจำนวนมาก ระบุว่า แผนเปล่าแอด ค่อยๆ ให้ลาออกเอง ประโยคนี้สร้างข้อถกเถียงใหม่ว่า ผู้นำวงอาจต้องการลดค่าใช้จ่าย หรือปรับโครงสร้างทีมงาน แต่ไม่อยากประกาศชัดเจน จึงปล่อยให้ทีมงานยื่นลาออกเองตามสถานการณ์ แม้จะเป็นเพียงความเห็นส่วนตัว แต่ก็ยิ่งจุดกระแสให้ดราม่าโหมแรงเข้าไปอีก หลายคนพูดตรงกันว่า ทีมงานบางส่วนถูกสัญญามัด ไม่สามารถไปคณะอื่นได้ในทันที แต่คณะก็ไม่มีงานเพียงพอให้ทำ ประเด็นนี้ทำให้หลายฝ่ายเริ่มถามว่า รูปแบบการทำงานของคณะดังกล่าวเหมาะสมหรือไม่ และควรมีระบบที่เป็นธรรมต่อทีมงานมากกว่านี้หรือไม่ มีความเห็นหนึ่งที่ถูกใจจำนวนมากคือ เวรกรรมที่ทำไว้ไม่ต้องรอชาติหน้า สะท้อนภาพว่าชาวเน็ตจำนวนมากมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลลัพธ์จากการบริหารงานที่ผิดพลาด มากกว่าเป็นเพียงเหตุการณ์เฉพาะหน้า จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการกล่าวชื่อคณะใดโดยตรง แต่เสียงชาวเน็ตหลายคนโยงไปยังคณะหมอลำชื่อดังรายหนึ่ง ที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวปัญหาเรื่องการบริหาร งานน้อย และข่าวฉาวในครอบครัวทำให้กระแสการคาดเดายิ่งพุ่งแรง ข้อมูลทั้งหมดจึงยังเป็นเพียงกระแสและคอมเมนต์จากชาวเน็ต ยังไม่มีฝ่ายใดออกมาชี้แจง หรือยืนยันว่าเป็นคณะใดแน่ชัด แต่ที่แน่ ๆ คือ กระแสดราม่าครั้งนี้ สะท้อนภาพปัญหาภายในวงการหมอลำที่ลึกกว่าที่หลายคนเคยเห็น ทั้งเรื่องระบบงาน รายได้ ความมั่นคงของทีมงาน และความเป็นมืออาชีพของผู้นำวง ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามข่าวสารและสนับสนุนกันมาโดยตลอด และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวทุกครั้งนะครับ เพราะหลายประเด็นเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากผู้คนในโซเชียล ต้องรอทั้งสองฝ่ายออกมาให้ข้อมูลครบถ้วน จึงจะรู้ความจริงทั้งหมดได้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม